สวัสดีนะครับ Dusitรถมือสองพามาชมรถบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นร้อยสิบคาบูแท้นะครับ ชุดสีเป็นของเวฟร้อยนะครับ เอกสารและโอนภาษีขาดเกินนะครับ ท่อนี่ก็แปดห้านะครับ เวฟร้อยสิบ นะครับ อันนี้เครื่องดีนะครับ แต่ว่าต้องเอาไปปรับแต่งล้างคาบูหน่อยนะครับ เปลี่ยนชุดสีเป็นชุดอันนี้ชุดสีเทียมนะครับ ของใหม่ แต่งานดีนะนะครับอันนี้เป็นของแท้นะครับ ยางไม่ค่อยสวยนะ ก็พอใช้ได้เอาไปขี่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เปลี่ยนนะครับ ยางหลังใช้ได้นะครับ โซ่สเตอร์ใหม่ยังพอเหลือเยอะนะครับป้ายทะเบียน เจ้าของเราเพิ่งเปลี่ยนมาเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ นี่ชุดสีมีแตกหักบ้างนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ เป็นมันได้เป็นร้อยสิบเนาะ นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องคันนี้เครื่องดีนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย นะครับ เครื่องดีนะครับ ครับ แล้วก็อันนี้มันดูดสดไว้นะฮะ เอ่อคือของเนี่ยของเดิมเนี่ยพอติดผมก็เลยเปิดฝาไว้อย่างเงี้ย นะครับ ก็ใครอยากเอาไปใส่หรือไปเปิดก็แล้วแต่นะครับ มีของไปแล้วก็ตรงนี้มีที่ปิดนะ นะครับ ต้องไปปรับตั้งคาบูหน่อยนะ ผมยังตั้งคาบูไม่เก่งนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ใช่ช่างนะจริง <laughs> ก็มาเก็บงานเอา นี่ช่วยที่สี่มาประกอบ ไปปรับตั้งอากาศหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ เดี๋ยวว่าจะถอด เบรกหลังดีนะครับ เบรกหน้าไม่มีตัวกั้นนะครับ มันก็เลยใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเบรกมีนะ ใครหาไปขี่ทำงานนะครับ แนะนำ ก็